มามาเลือกตั้งมานลวมพลังสรรหาคนดีไปเป็นตัวแทนแก้ปัญหาท้องถิ่นที่มือรวมกันใช้สิทธิ์ยังสุดจริตโปร่งใสไปเข้าคูหากากระบาเลือกคนดีแต่ว่าตอนนี้ต้องระวังกันไว้กันระยะห่างเพื่อความปลอดภัยล้างมือโดยแอนกอฮอล์จำใส่ใจสวมหน้าาก ช่วยเสมออย่าลืมไปเลือกตั้งท้องถิ่นกันเลือกตั้งท้องถิ่นร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปรง่งใส